การสักยันต์ หากท่านกำลังคิดที่จะไปสักยันต์ โปรดฟังคลิปนี้ให้จบ การสักยันต์ก็เปรียบเสมือนการห้อยพระแขวนตะกรุด จะดีกว่าหน่อยก็ตรงที่ไม่ต้องมาเที่ยวถอดเที่ยวแขวนเที่ยวมัดเที่ยวผูก เพราะการสักยันต์นั้น มันจะติดตัวเราไปทุกหนทุกแห่งโดยเราไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังว่าเราจะลืมห้อยลืมแขวน แต่การจะสักยันต์นั้นมันก็ต้องรักษาศีลห้าหมั่นไหว้พระสวดมนต์ทำบุญ อยู่เป็นประจำประจำเพื่อ ของดีที่ได้สักลงผิวหนังเรานั้นจะได้มีความเข้มขลังอยู่ มิเสื่อมคลาย การสักยันต์นั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ นักรบชาย ต้องมีลายสักเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในการไปออกรบปรบมือกับข้าศึก ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ทุกวันนี้การสักอักขระเลขยันต์นั้น ได้มีตำหนักสักยันต์ เกิดขึ้นหลายที่หลายแห่งมีทั้งแท้และไม่แท้ปะปนกันไป ท่านผู้ฟังคงเกิดข้อสงสัย ว่าเราจะรู้ได้เช่นไรว่า อันไหนแท้อันไหนไม่แท้อันไหนควรไปสักอันไหนไม่ควรไปสัก มันมีข้อสังเกตกันไม่ยากครับ แต่ละที่แต่ละแห่งก็จะมียันต์ ประจำสำนักของเขา ยกตัวอย่างเช่น ลิง หนุมานเสือ ก็จะแยกเป็นแขนงแขนงกันไปบางที่เมตตาก็เมตตาล้วนไปเลย บางที่สายเหนียวก็จะมีแต่สายเหนียว เปรียบง่ายๆก็เหมือนครู สอน โรงเรียน ก็จะมีครูภาษาไทยครูภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ แตกแยกแขนงกันไป ท่านผู้ฟังจำไว้ให้ดีว่าไม่มีสำนักไหนที่จะสามารถสักได้หมื่นยันพันยัน ทุกวันนี้กลายเหมือนจะเป็นอาชีพไปแล้วกับการสักยันต์นั้น ท่านผู้ฟังครับ การสักยันต์นั้นดีแต่ถ้าหากเราไปสักผิดที่แล้ว มันก็จะเป็นตรงกันข้าม แทนที่จะดีกลับทำให้ชีวิตเราตกต่ำ ย่ำแย่กว่าเดิม เพราะมันก็จะมีคนบางจำพวก หากินบนความเชื่อของคนเรา โดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบของคนที่ได้ลงมือสักไป หากท่านผู้ฟัง ท่านใดที่กำลังคิดจะไปสักยันต์ โปรดเอาในสิ่งที่ผมพูดในวันนี้คลิปนี้ เอาไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่าจะสักสำนักนี้หรือไม่ เพราะอย่างที่ผมว่าไปแหละครับไม่มีสำนักไหน ที่สามารถ ให้เรา เลือกสักได้เป็นร้อยยันต์พันยันต์ สำหรับคลิปนี้กระผมคงต้องได้กราบลาไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้า สำหรับท่านใดที่ชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กระผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ